สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้า Toyota Majesty นะครับ หลักการใช้งานสามารถสั่งด้วยรีโมทได้นะครับ สามารถสั่งปิดด้วยรีโมทได้นะ สามารถสั่งด้วย มือเปิดได้นะครับ บีบหนึ่งครั้งนะครับ สามารถสั่งปิดจากสวิตช์ท้ายนะครับ เป็นรุ่นคอนดูดบนนะครับ การปิดจะนิ่มนวลนะครับ อันนี้รถจอดห้อย สามารถสั่งเปิดจากสวิตช์ด้านหน้ารถได้นะครับ สามารถสั่งกดปิด จากสวิตช์หน้ารถได้นะครับผม นี้มาดูอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนนะครับ เป็นโช้คฝั่งขวานะครับ นี่โช้คฝั่งขวา โช้คฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เพิ่มเบ้าสวิตช์ท้ายนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวงานติดตั้งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ